แจก combo ลับตัวแบกที่พาติด top สิบหก ในงาน Dash X ที่ผ่านมา นั่นก็คือ Cobalt Dragoon เอาไว้ฝึกหมุนซ้ายรอ Meteor Dragoon ดันเก่งซะงั้น จะมี combo อะไรมาแจกมาดูกันเลยครับผม
มาเริ่มจาก combo กันก่อนนะครับ ตัว Ratchet จะใช้เป็น เจ็ดเจ็ดศูนย์ นั่นเอง ตัวบิดก็จะใช้เป็นบิด L หรือบิดเลเวลเซปต์ในการเล่น
คอน
combo นี้เราจะเน้นการโจมตีต่อเนื่องและทำ critical แบบนิดๆหน่อยๆสังเกตได้ว่าตอน
จะ
shoot เนี่ยผมพยายามกดหัวของโคโบดรากูลลงเพื่อให้เกิดการชาร์จอยู่ตรงกลาง เราจะเน้นการเคลื่อนไหววงแคบตรงกลางนะครับเพื่อทำการโจมตีต่อเนื่องเข้าสู่
แล้ว แล้วพอ
phase สองหรือว่า phase กลางเกมนะครับโคโบดรากูลจะทำการตั้งตรงและเข้า Extreme Line ไปทำการ Extreme Dash อย่างรุนแรงโอ้โห
และด้วย
การที่เราใช้เป็น เจ็ดเจ็ดศูนย์ นะครับความสูงของเราเนี่ยก็จะสู้กับพวก ซี เอ็กซ์ ได้ แล้วก็จะทำการดูดหมุนท้ายเกมได้อย่างมีประสิทธิภาพมากๆเลยข้อควรระวังนะครับ
แล้ว
เราไม่ควร shoot ให้ฝั่งตรงข้ามเข้ามาตีตูดเรานะ มันจะทำให้เราเสียเปรียบสุดๆ
จำจริงเลยนะ combo เนี่ยตอนแรกเอามาเล่นเพราะว่าแค่สีมันคุมโทนแค่นั้นเองบวกกับอยากทำความเข้าใจไอ้พวกเบหมุนซ้ายด้วยก็รอเล่นเจ้า Meteor Dragoon แต่กลับเก่งจนถึงขั้นติด top สิบหก งาน Dash X ได้เนี่ยบอกเลยว่า combo เนี่ยเด็ดมากๆเลยนะ จะดูดก็ได้จะตีก็ดีนะเพื่อนคนไหนที่ยังเล่น Cobalt Dragoon กันอยู่ หรือว่ารอเล่นเจ้า Meteor Dragoon เนี่ยก็ลองเอา combo นี้ไปใช้กันได้นะครับผม และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจเจ้า เจ็ดเจ็ดศูนย์ นี้นะครับผมเราขอแนะนำร้านที่มีชื่อว่า ไอ บี ยู Shop นะครับร้านนี้เนี่ยเขามีทั้งชิ้นส่วนทั้ง Beyblade หลาย ๆ แบบนะครับผมสามารถเข้าไปเลือกซื้อกันได้เลยนะ